7 ประโยชน์ของผงกะหรี่แบบเน้นๆ อาหารจานเดียวสามารถดูแลสุขภาพคุณได้อย่างเหลือเชื่อครับ สวัสดีครับ ผงกะหรี่นั้นถือได้ว่าเป็นตัวช่วยทางด้านวัตถุดิบและเครื่องเทศที่สำคัญในการดับกลิ่นคาว แต่อย่างไรก็ตามที ผงกะหรี่นั้นไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่เท่านี้ครับ ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายในการช่วยดูแลและป้องกันปัญหาเรื่องสุขภาพได้ไปรู้จักกันครับ 1. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม 2. ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ร่างกายมีแอนติบอดีในการช่วยดูแลสุขภาพโดยรวม 3. สามารถช่วยบรรเทาการอักเสบได้ 4. มีประโยชน์มากในการช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย และควบคุมน้ำหนักลดความอ้วน 5. ช่วยเพิ่มความจำและป้องกันปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์เมื่อรับประทานเป็นประจำ 6. มีประโยชน์มากสามารถช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ และป้องกันปัญหาเรื่องมะเร็งเมื่อรับประทานเป็นประจำ และ 7 อย่างสุดท้ายมีประโยชน์ครับในการช่วยดีท็อกซ์ลำไส้และกระเพาะอาหารถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำได้ยิ่งดีครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไปครับ